นี่นะคะ วันนี้พวกเรนจะไป soft play นะคะ นัดไว้ 10โมงครึ่ง 10โมง15นะคะ เดี๋ยวตามพวกเรนมาเลยนะคะวิลเลียม ready วิลเลียมนั่ง car seat เรียบร้อยนะคะ Wave hello wave hello hello <laughs> Happy happy วิลเลียม
วันนี้นะคะด้วยความที่ฝนตกพาวิลเลียมมา soft play Head Over Heels นะคะอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่นะคะน่าพาลูกๆมามากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเบื่อพาไป park หรือวันไหนฝนตกอะไรเงี้ย กิจกรรม indoor เนาะด้วยความที่แบบว่าเหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยนะคะ ที่นี่เขามีปาร์ตี้ด้วยนะคะ แนะนำนะคะให้จองก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยบางครั้งคือแบบว่า เต็มอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องขับรถมาเสียเวลา จองได้ล่วงหน้าหรือว่า walk in ก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้จองล่วงหน้านะคะที่นี่นะคะ เดี๋ยวไม่ต้องขับรถเสียเวลามาอะไรเงี้ยพอเข้ามาถึงด้านในนะคะ ก็จะมีทีมงานต้อนรับอยู่นะคะ เข้ามาด้านในก็จะเป็นมีล็อกเกอร์นะคะ มีชั้นวางรองเท้าอะไรเงี้ยเออนะคะ ทุกคนต้องถอดรองเท้าออกนะคะ แล้วก็ต้องใส่ถุงเท้าด้วยเพื่อความสะอาดอะไรเงี้ย ก็จะมีแบ่งออกเป็น2โซนนะคะ โซนเด็กเล็ก โซนเด็กโตอะไรเงี้ย มีห้องน้ำด้วยอะไรเงี้ยนะคะ มีร้านอาหารด้วย ก็เขาไม่อนุญาตให้ทานอาหารทานน้ำดื่มข้างในนะคะ เพื่อความสะอาดเนาะ เพื่อความสะอาดกฎของเขาอะไรเงี้ยเออนะคะ แล้วก็ ที่นี่เหมาะมากๆเลยเหมาะสำหรับเด็กเล็กก็ได้นะมีโซนแบบว่า sensory play มีโซนที่แบบว่าเป็นแสงไฟอะไรอย่างงี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่แบบว่าแม่พาวิลเลียมอยู่แต่โซนเด็กเล็กนะคะ ไม่เคยพาไปโซนเด็กโตเลย วันนี้วิลเลียมดึงแขนไปโซนเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้จ้ะพนักงานเห็นเขาก็เลยบอกว่า อนุญาตให้เข้าแต่ว่าต้องมีพ่อแม่เข้าไปแบบว่า กับเขาด้วยอะไรเงี้ย supervise เขาตลอดอะไรเงี้ยนะคะ พอเข้ามาข้างในนะคะคือแบบว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกเนาะปกติก็จะอยู่แต่โซนเด็กเล็กอะไรเงี้ยเออนะคะ มีแบบว่าคือกว้างมากเดินแบบว่าเดินจนเหนื่อยอะไรเงี้ย แม่แบบว่าเหนื่อยกว่าลูกจ้ะลูกไปเร็วมากๆเลย ด้วยความที่แบบว่าต้องระวังอะไรเงี้ยมัน gap สูงอะไรเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมคือแบบเดินเร็วมากวิ่งเร็วมากอะไรเงี้ยนะคะเขาก็สนุกกับสไลด์จ้ะเป็น big slide จ้ะเป็นครั้งแรกที่เขาเล่นครั้งแรกก็แม่ก็ดึงจับแขนจะลสไลด์มาพร้อมกันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมให้นั่งตักแล้วก็ไม่ยอมให้จับเขาอะไรเงี้ยเขาจะเล่นเอง แต่ก็ต้องดึงแขนเขาไปอะไรเงี้ยเออนะคะ สรุปเขาเล่นได้นะคะ เราต้องแบบว่า ครั้งต่อไปก็ปล่อยให้เขาเล่นเองอะไรเงี้ย ลินก็สไลด์ไปข้างๆเขาอะไรเงี้ย เขาสนุกมากๆ ชอบใจมากๆเลย ครั้งหน้าก็จะพาไปที่โซนเด็กโตนะคะ เพราะว่าเขาชอบแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยเออนะคะ รู้สึกว่ามันกว้างมากกว่าอะไรเงี้ยเออท้าทายมากกว่า เห็นแล้วแบบ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ 20 พาว 900 บาทไทยนะคะ แล้วก็เป็นเวลากำลังพอดีไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะคะวิลเลียม2ขวบ 3 เดือนอะไรเงี้ยเออกำลังแบบพอดีเลยนะคะ ลูกสนุกแม่ก็สนุกด้วยนะคะ ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยอะไรเงี้ยวิ่งตามลูกอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็พยายามปล่อยให้เขาเล่นเองนะคะ ก็ ดูก็ยังไม่เพิ่งเคยพาเข้ามาโซนเด็กโตอะไรเงี้ยก็พยายามดูห่างๆอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะไปจับเขาเยอะอะไรเงี้ยให้เขาเล่นเอง สนุกค่ะรอบนี้นะคะ